ชื่อจินตนาชัยชนะนนท์ค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ ก็เหมือนแบบนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่อะค่ะ แล้วก็มือมันแข็งๆอะค่ะ ตื่นนอนขึ้นมาจะกำมือไม่ได้ แล้วเท้าก็เหยียบพื้นอะ เหยียบไม่สนิท จะรู้สึกเจ็บๆอะค่ะ เป็นมา เป็นมานานค่ะ แล้วก็เข้าร้านนวดบ่อยมาก ก็ไม่
อา
ไม่หาย ก็จะปวดเมื่อยตามตัวตลอดเลย จนได้มาเจอกับหมอแชมป์นี่แหละ จากที่เราเคยกินแบบอาหารที่เราไม่รู้มาก่อนว่ามันกินเข้าไปแล้วมันมีผลเสียต่อร่างกายเรายังไง เราชอบอะไร เราก็กินมันขึ้นทุกวัน ทุกวันทุกวันนะคะเอ่อ
อืม ๆ
มันทำให้เราแบบร่างกายเราอ่ะเหมือนบางวันไม่มีแรง
ได้เลยค่ะ
ไข่นี่ทุกวัน
อืม
สามีนี่จะบอกว่าต้องมีไข่นะ ของฉันสี่ฟอง
อืม
เธอเอาไปสอง ลูกสอง ต้องกินทุกวันมีประโยชน์
อืม
ที่ไหนได้ไม่ใช่เลย แพ้แรงเลยค่ะต้องงดหกเดือน
อ๋อ อ๋อ แพ้แรงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อา ได้เลยค่ะ แล้วระหว่างที่เข้าโปรแกรมเนี่ยค่ะ นอกจากการคุมอาหารแล้ว พี่กบมาทำอะไรอีกบ้างคะ?
หลังจากที่ฟังแล้วเราต้องดูแลตัวเองเนาะ
อืม
เราจะยอมป่วยไม่ได้นะ เราจะไปเสียตังค์ แล้วก็ไปนอนป่วยที่โรงพยาบาล
อื
แล้วก็รักษาไม่หาย
มๆ ๆ
เราจะไปรักษาที่ปลายเหตุมันคงไม่ใช่หรอก เราต้องเริ่มมารักษากับหมอแชมป์ละ ในความรู้สึกก็คิดกันแบบนั้น
อืม
ดีใจได้มาเจอกับหมอแชมป์แบบไม่
<chuckles>
ไม่เคยรู้ตัวเองมาก่อนเลยว่าตัวเองอ่ะแบบเข้าข่ายเป็นโรคพุ่มพวงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วก็แพ้อาหารรุนแรงเป็น จี ซิก พี ดี เราก็ไม่รู้เลยนะคะคุณหมอ
อา นี่คือครั้งแรกเลยตลอดแบบ
ไปตรวจ
ห้าสิบ
ใช
ปีเราไม่เคยรู้มาก่อน
่ใช่ค่ะไม่เคย ไม่ ไม่รู้เลยจริงๆ
ไม่เคยตรวจละเอียดแบบนี้มาก่อนใช่ไหมคะ
ไปตรวจ
Check up ทั่วไปเนาะ
ใช่ ทั่วไป แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแบบนี้
อืม ก็คือเหมือนเราเพิ่งเจออันใหม่เลยว่าเราเป็นโรคเลือดชนิดหนึ่ง
ใช่
แล้วก็เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองด้วย
ใช่
อา
ไม่งั้นน่ะแย่เลย <chuckles>
นั่นน่ะสิคะเนาะ เหมือนเราก็ได้เป็นของขวัญให้กับครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ
เราแข็งแรง คนในครอบครัวก็มีความสุขไปด้วย
ค่ะ
อา ได้เลยค่ะ
ก็อยาก อยากจะบอกทุกคนเนาะที่แบบ อ่า อยากดูแลสุขภาพ อยากให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีอ่ะ มันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนแหละ ทุกอย่าง
อืม
บางทีอ่ะ เราปล่อยมันไว้นานๆ แล้วเป็นหนักๆอ่ะ การที่จะดึงมันกลับคืนมามันยาก แต่เนี่ยครอบครัวเราอ่ะ
อืม
พ่อแม่ลูก แล้วก็มีหลานสาวอีกคนนึงเนาะ ที่ ที่ตาม
อืม
ที่ ที่มาหาหมอแชมป์อ่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็น เป็นโชคดีอะค่ะ ที่แบบเข้ามาทันเวลา เหมือนกับเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆเลยอะ
อืม
ที่เราไม่ปล่อยให้มันเป็นระยะยาวไปเรื่อยๆอะ
อืมอืมๆ
ถ้าวันนั้นเราอาจจะแก้ไม่ทัน เราก็อยากให้ทุกคนไม่ ไม่ต้องรอช้าค่ะ สุขภาพดีอะ มันอยู่ที่ตัวเรา มันต้อง มันต้องเริ่ม มันต้องลุกขึ้นมา แล้วก็เดินเข้ามาหาเลยดีกว่า ไม่ไม่ต้องรอ
อืม
ไม่ต้องไปฟังใครเขาทั้งนั้นอะ ค่ะ
อืม